สวัสดีครับ พ่อพ่อเซียนยอดอุบลคนเดิมครับ นกปรอทเหลืองหัวจุกครับ เป็นนกไม้ครับตัวนี้เอา ต่อวงไหนว่าต่อแต่ว่านกต่อใหญ่ก็ยังอยู่ อยู่กันก็ยังอยู่อยู่ บ่หลายแล้วครับ ไปต้องการก็ทักหาเลยครับ ใน เฟซบุ๊ก โกยอดดวดทางเรียบครับ บ่ได้เลี้ยงอยู่ครับ นกแถดงอนหรือปลอดเหลืองหัวจุกครับ คุณครับแจ้งนกนกต่อใหญ่นะห้องอยู่ เจ้ายอดอุบลนั้นอยู่สว่างวีระวงศ์ครับอยู่คำมกรครับ ของเมืองอุบลนี่ครับจังหวัดอุบลครับ ไปต้องการกับทักหาเลยครับในเฟซนะครับที่บอกไป จนเป็นนกใหม่นก นกมันก็ได้สามเดือนครับ แต่ว่าช่วงนี้มันไทยขนอยู่ ตั้งนกต่อใหญ่นกอันนี้ ก็ห้องดีครับเอาไปลองมันก็วงได้อยู่เพราะว่านกมันไต่ขนอยู่ช่วงนี้ เอาเป็นเสียงเสียงกับบันทึกไป ล่อนกไม้นกปลานกเอาไปแอบไปแล้วครับเสียง ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับเอาไว้แค่นี้ครับเนาะขอบคุณครับ